ช่วงนี้พี่จอร์ดไม่ลงคลิปเลย พี่จอร์ดเลิกวิ่งลาล่ามูฟแล้วเหรอ ผมว่าหลายๆคนอาจจะ อยากถามผมนะครับ ซึ่ง ถ้าให้ตอบเลยก็คือ มันไม่คุ้มค่ากับงานวิ่งนะครับ แต่สติกเกอร์นะครับ ทุกคนเห็นไหม ผมก็ยังไม่ลอกนะ ก็ อยากจะได้ค่า โฆษณานะครับ รายเดือนนะครับ ก็เลยยังไม่ลอกนะครับ แต่อนาคตจะลอกออกแล้ว เพราะว่า เดี๋ยวผมจะเอารถนะครับ ไปเคลมรอบคัน ซึ่งถ้าเอารถไปเคลมรอบคัน เราก็ต้องลอกสติกเกอร์ก่อนส่งรถ เข้าศูนย์นะครับ ผมจะมีอยู่ประมาณ 6 ข้อนะครับ เหตุผลว่าทำไม ผมไม่ทำคลิปลงนะครับ เนื่องจากว่าช่องนี้มันโตมากับการขับลาล่ามูฟตั้งแต่เริ่ม นะครับ ระยะเวลาที่ผมวิ่งลาล่ามูฟประมาณ 1 ปี ก็อยู่ในเกณฑ์ไม่ได้ว่าแบบ เก่งมาก แต่ก็สามารถรู้ได้ทุกเรื่องเกี่ยวกับลาล่ามูฟ เดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหาเลยว่าข้อที่1นะครับ งานมีแต่ราคาประหยัด ซึ่ง หลังๆเนี้ยนะ ผมก็ได้มีเวลานะครับ ไปรอรับงานเหมือนกัน แต่รู้สึกว่า งานที่เด้งขึ้นมา โดยส่วนใหญ่นะครับ ลูกค้าจะเรียกราคาประหยัด ราคาปกติเนี้ยไม่มีเลย ยิ่งเร่งด่วนพิเศษเนี้ยยาก แล้วก็จะเป็น รถเก๋ง ทุกคนน่าจะรู้ว่า รถผมเนี่ยเป็นรถกระบะ4ประตู นะครับ ค่าน้ำมันเนี่ยค่อนข้างสูง นี่แหละก็คือ เหตุผลที่หนึ่งที่ผม ไม่ได้วิ่งงาน เหตุผลที่2ครับ งานก็มีเด้งนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะ จะเข้าในตัวกรุงเทพ ซึ่งถ้าเข้าในตัวกรุงเทพสิ่งที่มันจะต้องเจอก็คือ รถติด ซึ่ง การที่เรานะครับรับงาน ที่มีการจราจรหนาแน่น มันไม่คุ้มแน่นอนแหละ เพราะว่า งานที่มันเด้งมาราคานั้น ที่เรากดรับมันจะไม่มีการขยับ เพิ่มหรือลดมันจะได้แค่นั้นต่อให้คุณขับ2หรือ3ชั่วโมง 4-5 ชั่วโมงคุณก็ได้ราคานั้น มันไม่ได้บวกให้เรา นี่ก็คือหนึ่งเหตุผล เรามาดูเหตุผลที่3ครับ ต้องมีเวลาจริงๆ เวลาจริงๆคือยังไง แต่ก่อน ผมก็ยัง โอเคแหละวิ่งเริ่มวิ่งประมาณ9โมงถึง5โมงเย็นก็ยัง มีงานกลับ แต่ตอนนี้นะครับ เอาล่าสุดที่ผมไปวิ่งมาเนี่ย ผมวิ่งประมาณออกมาประมาณ8โมงนะครับ ไม่มีงานกลับ วิ่งยันดึกอ่ะทุกคนเคยไหม แต่ช่วงหลังๆอ่ะ ผมต้องยอมตีเปล่าเพราะว่า ผมต้องมาทำธุรกิจส่วนตัวเดี๋ยวก็จะพูดในข้อหลังๆซึ่ง ทุกคนมองภาพนะ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะงานมันจะเยอะนะครับคนขับจะไม่ค่อยเยอะขนาดนี้แต่ตอนนี้นะครับเรา ไปรอวิ่งงานนะครับ พอเรา รับงานประมาณสัก10โมง11โมงเราวิ่งไปไปส่งอาจจะไปส่งนนทบุรีนะครับรองานกลับ ซึ่งจังหวะนี้แหละ งานมันไม่มีให้เรานะครับ อาจจะมีแต่ไม่มีงานกลับ ไม่มีงานกลับบางนาไม่มีการงานกลับบางพี ซึ่งผมอยู่บางแก้วไง มันก็เลยทำให้เรานะครับ ไม่สามารถควบคุมเวลาได้ ต้องมีเวลาจริงๆอ่ะบางคนผมคิดว่านะ อาจจะค้างคืนนะครับ แต่ด้วยตัวผมนะครับขับเสริมผมมีงานที่ต้องทำ ในทุกๆวันนะครับ อาจจะวิ่งเฉพาะวันเสาร์ ที่วิ่งได้เต็มที่นะครับ แต่ผมคำนวณดูแล้ว มันไม่คุ้มค่ากับเวลาที่ผมเสียไปโดยเปล่าๆเลยนะครับนั่งรอกดงาน ข้อที่4ครับ ต้นทุนไอ้นี่แหละไอ้ต้นทุนรถนี่แหละ มันสูงมากจนเกินไปครับ เอาลองคำนวณง่ายๆนะครับการที่เราจะเติมน้ำมัน ขั้นต่ำ300 ถึง 500เลยนะครับ แล้วไอ้300 ถึง 500เนี่ย มันจะได้คืนไหมนะครับหักค่าคอม ถ้า ให้ผมแบบพูดกันง่ายๆก็คือเราต้องวิ่งหักลบเหลือกำไร 1,000 อ่ะอย่างน้อยเราก็ต้องหักออกค่าน้ำมัน500กำไรทั้งวันค่าที่เราเอารถมาวิ่ง ต้อง500กำไรเน็ตๆต้อง 1,000 อ่ะซึ่งมันทำได้ไหมมันทำไม่ได้เลยขับทั้งวันยังไม่ได้ค่าน้ำมันตัวเองเลยไหนจะค่ากินอีก ผมว่าอยู่เฉยๆอ่ะ ไม่ขาดทุนดีกว่าอีก ไม่เหนื่อยตัวเอง ไม่ปวดหัว แล้วก็ไม่ทำให้รถนะครับสึกหรอเร็วขึ้นด้วย ข้อที่5ครับ เอาเวลาตรงนี้ ไปทำอย่างอื่นผมว่าคุ้มค่ากว่านะ คือการที่เรานะครับมาขับรถ รับงานผ่านแอป มันก็ตามนั้นอ่ะมันไม่มีอะไรการันตีเราเลยว่าถ้าคุณเปิดรับงาน ภายใน2ชั่วโมงคุณต้องมีงานเด้ง1งานคุณต้องได้มันไม่ได้มีระบบที่แจกจ่ายขนาดนั้น มันเป็นการกดแย่งชิง ถ้าคุณเน็ตไม่ดีถ้าคุณ จุดรับของ คุณไม่ได้อยู่ใกล้ลูกค้าคุณไม่สามารถที่กดรับทันหรืออาจจะมีการยิง งานให้เราก็ไม่สามารถรู้ได้ไม่มีใครมาบอกอะว่าเฮ้ยพี่ผมใช้แอปนี้ โอ้กดรับงานดีมากเลยผมใช้ระบบโกงไม่มีใครมาบอก เพราะเราไม่เคยมีแนวคิดว่าเราจะโกงใครคนอื่นเขาจะเล่น เขาเรียกว่าทางลัดเราก็ไม่รู้ เราทำบ้างเราก็มีโอกาสโดนแบน แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เข้ามาดูผม ไม่มีแนวคิดที่จะทำอย่างนั้นแน่นอนแหละ แต่มันก็ยังมี ช่องโหว่แล้วกันผมว่าหลายคนนะครับ เคยพูดไว้นะครับ ข้อต่อไปครับข้อสุดท้ายแล้วกัน ข้อที่6นะครับผมแนะนำเลยนะ ถ้าคุณเอาเวลา ทั้งหมดคุณมาขับลาล่ามูฟ ลองไปทำธุรกิจตัวเองดีกว่าทุกคน เหมือนผมนะ ผมทำอาชีพปลาหมึกบดนะทุกคน รายได้ผมบอกเลยว่ามันดี ดีในที่นี้อาจจะไม่ได้หวือหวาวันละ1,000 2,000 3,000หักค่า ต้นทุนแล้วไม่ใช่นะครับ วันละ300-400มันก็ยังโอเคทุกคนได้ทุกวัน เนี่ย คือสิ่งที่ ข้อนี้ผมอยากให้ทุกคนนะครับลองหาอาชีพทำนะครับ อาชีพลาล่ามูฟก็ยังขับแหละแต่เอาในจังหวะที่เรา มีเขาเรียกว่าโอกาสว่างๆหรือออกไปธุระแล้วเราเปิดรับงานเข้าบ้านหรือเปิดรับงานเพื่อหาค่ากาแฟแต่อย่า ตั้งหน้าตั้งตาหาจริงๆ เพราะเราต้องจ่ายค่าน้ำมันตรงนี้นะครับ เหมือนที่ผมพูดไว้ว่าคุณเติมน้ำมันต้องมีละ300-500คุณต้องวิ่งหาค่าน้ำมันของตัวเองก่อน ทั้งวัน เหลือเท่าไหร่นั่นคือกำไรของคุณซึ่งมันทำได้ยากผมก็เลยมองว่าลองทำธุรกิจส่วนตัวอาจจะขาย หมูปิ้งยามเช้าตั้งแต่เช้าสัก 1-2 ชั่วโมงช่วงเวลาเร่งด่วนอาจจะขายกาแฟช่วงบ่าย ช่วงบ่ายขายดีนะกาแฟริมถนนอย่างเงี้ย หรือจะขาย ของกินเล่นเหมือนปลาบึกบดผมก็ได้ตอนเย็นอย่างเงี้ยลองหาธุรกิจดูธุรกิจที่ตัวเองสามารถควบคุมได้ ถ้าทำเลตรงนี้ไม่ดีเราก็ขยับไป ตลาดอื่นอย่างเงี้ยหรือจะไปตามงานต่างๆอย่างเงี้ย หรือถ้าใครสนใจนะครับอยากให้ผมเล่า เรื่องการทำธุรกิจตั้งแต่เริ่มต้องดูตลาดยังไงต้อง เลือกสินค้าประเภทไหนให้มันแบบดูแคบลงก็สามารถคอมเมนต์ได้ว่าพี่จ๊อดผมสนใจอยากทำธุรกิจผมไม่มี แนวคิดหรือแบบวิธีคิดเลยหรือ แนะนำผมได้ไหม เดี๋ยวผมจะลองเอาไปทำดูอย่างเงี้ยเอาไปคิดดูก่อนอย่างเงี้ยไปคุยกับแฟนคุยกับพ่อกับแม่เพื่อที่จะ ลงทุนในการทำธุรกิจก้อนนี้ผมว่าการที่เราพัฒนาตนเองลองนะครับหาอาชีพที่เป็นของตัวเองมันก็ดีกว่าที่เรานะครับมาขับลาล่ามูฟอย่างนี้นะ พูดง่ายๆเลยไม่ได้โจมตีนะคือเราเอาสิ่งที่เราทำอยู่แล้วนะครับ รู้สึกว่ามันอาจจะไม่คุ้มไม่ว่าจากการเสียเวลาการเสียอะไรไปหลายๆสิ่งผมว่าเสียเวลาสำคัญเสียมากเลย วิ่งเนี่ย ไม่ได้อะไรเพราะเราไม่สามารถที่จะเข้าไปเป็นพนักงานของเขาได้นะครับ แค่นั้นเอง ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายทุกคน